แบบนี้ยังไงก็ไม่เสร็จต้องหาอะไรสักอย่างมาช่วยทุ่นแรงอ่ะ อย่างเช่นมีดเลเซอร์นั่นไง มันได้ผล โอเคพอแล้วหยุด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 สิ
ค่ะ จูเลียตกำลังจะดื่มน้ำมันมะกอกขวดนี้ ข้าหมายถึงยาพิษ เผื่อชาติหน้าฉันใดข้าจะได้เกิดมาคู่กับเจ้า
พอกันทีถ้าหากไม่มีใครเอาอาหารมาให้ฉัน ฉันก็จะไปเอามาเอง
หนีไปเร็วมันจะระเบิดแล้ว
ว้ายโอ้ยโอ้ยร้อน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  นี่เป็นมื้อค่ำที่แย่ที่สุดในชีวิตของฉันเลยอ่ะพรุ่งนี้ตอนที่ฉันเขียนรีวิวรับรองว่าจะไม่ใช่แค่จะไม่มีคนเข้าร้านอาหารนี้อีกแต่ว่านายจะไม่ได้ทำอาหารอีกต่อไปเลยเข้าใจไว้ด้วยนะ
เดี๋ยวก่อนผมรู้ว่าผมทำพัง แต่ผมสัญญาว่าถ้าคุณให้โอกาสผมอีกครั้งผมจะทำคีชที่อร่อยที่สุดจนคุณลืมเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ไปเลย
ขอคิดดูก่อนนะแป๊บหนึ่ง ไม่
นี่มันอะไรกันข้าโรมิโอฟื้นจากความตายเพื่อปกป้องโลกจากการบุกรุกของต่างดาว
ง่าย ก็ได้ ฉันให้โอกาสนายอีกครั้งแต่เพราะฉันชอบดูละครหักมุมหรอกนะ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ชึบชึบชึบเฮ้ย เฮ้ยอาจู และข้าโรมิโอได้ปราบเหล่าร้ายจากต่างดาวจนสิ้นซากซึ่งทำให้ครอบครัวของจูเลียตยอมรับข้าในที่สุดและเราก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตั้งแต่นั้นมาจบ
บราโวบราโวสุดยอดเลย
โอเคแคทเปียร์ได้เวลาพิสูจน์แล้ว
เงียบ ใช่ คิสนี่อร่อยมากแต่ฉันเกรงว่า ฉันจะให้คะแนนร้านอาหารนี้5 ดาวไม่ได้หรอกนะ
โอ้ไม่นะ
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะมันอร่อยมากจะต้องให้6 ดาวกันไปเลยยังไงล่ะ
6 ดาวเหรอ
ว่าไงนะ
ใช่ซอนนี่เราทำได้
ใช่พวกนายทำได้ทีนี้ฉันขอของหวานสักที่หนึ่งได้ไหม
แน่นอนผมจะจัดให้เด็ดๆเลย
และระหว่างที่คุณรออยู่ปีแอร์
เรามีตัวอย่างละครใหม่ของเราให้ดู โรมิโอจูเลียตภาค2 แดนซ์กระจายไฟช็อตเลย <laughs> อาจ้า